ท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาชวนทุกท่านชิมก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งทำทานเองแบบง่ายๆใครๆก็สามารถทำได้ครับไม่ต้องมีหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก็สามารถทำเส้นเล็กแห้งได้น่าทานแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวทานกันครับผมซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งนะครับมาดูวัตถุดิบนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ผมเลือกเป็นเส้นเล็กนะครับเนื้อหมูครับก็เป็นหมูบดก็ได้หมูสับก็ได้หรือว่าจะเป็นหมูสไลด์แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับผมถั่วลิสงป่นครับลูกชิ้นนะครับผมเลือกเป็นลูกชิ้นหมูนะครับผมผักนะครับเป็นคะน้าครับผมซื้อสิบบาทได้เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะนำไปเจียวนะครับต้นหอมผักชีครับอันนี้เป็นกุ้งแห้งนะครับผม ก่อนอื่นเรามาเจียวกระเทียมกันก่อนครับใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไปเจียวได้เลยนะครับ กระเทียมที่เรานำมาเจียวนะครับผมเราก็จะใช้เปลือกด้วยนะครับผมแล้วก็ตำนะครับพอเหยาะๆไม่ต้องละเอียดมากครับผมแล้วก็นำมาเจียวนะครับ วันนี้ผมเจียวกระเทียมด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการที่เราเจียว เองนะครับเสร็จใหม่ๆเนี่ยจะมีความหอมมากกว่าที่เราไปซื้อเขานะครับ พอเราเจียวกระเทียมเจียวนะครับสีเหลืองทองหอมแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักได้เลยนะครับไม่ต้องเจียวนานเกินไปนะครับถ้าเราเจียวจนสีคล้ำเนี่ยถ้าไหม้แล้วอาจจะขมได้นะครับ เนี่ยครับสีของกระเทียมเจียวนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมหอมมากๆเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวแห้งเตรียมเอาไว้ก่อนครับเริ่มด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปหนึ่งช้อนหรือว่าชอบมากก็ใส่เพิ่มเติมได้ครับ ตามด้วยกุ้งแห้งครับ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวครับใส่ครึ่งช้อนหรือว่าหนึ่งช้อนก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมเส้นเล็กแห้งก็ออกหวานหน่อยก็จะอร่อยนะครับต่อไปก็จะมาใส่พริกป่นนะครับผมพริกป่นนี่ก็ใส่ แค่นิดเดียวก่อนนะครับถ้าเผ็ดมากเดี๋ยวแก้ลำบากนะครับ ต่อไปก็ใส่ถั่วป่นลงไปด้วยครับเป็นถั่วลิสงป่นนะครับใส่ซีอิ๊วหวานสักครึ่งช้อนครับเพื่อให้เส้นเล็กของเราสีเข้มขึ้นน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มซอสฝาเขียวลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็จะใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะครับ ต่อไปผมก็จะบีบมะนาวลงไปสักหนึ่งลูกนะครับผมถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้อยนะครับหรือว่าจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวพอเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วครับ เราก็จะไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาคลุกเคล้ากับส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม ตอนนี้เราก็มาลวกลูกชิ้นของเรากันก่อนครับ วันนี้ผมใช้เป็นลูกชิ้นหมูนะครับผม ต่อไปเราก็จะนำเนื้อหมูของเรามาลวกกันครับ ถ้าไม่มีตะกร้อก๋วยเตี๋ยวครับ เราก็ใช้กระชอนลวกแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราลวกเนื้อหมูนะครับ ก็เอาแค่พอสุกนะครับ ผมไม่ต้องลวกนานเกินไปนะครับ ถ้าเราลวกนานเกินไปจะทำให้เนื้อหมูของเรานั้นมีความแข็งนะครับ ผมเอาแค่พอสุก ก็พอนะครับ หมูก็จะนุ่มพอดีนะครับ ครับ ก็ลวกแค่พอสุกนะครับผม แบบนี้หมูก็จะนุ่มมากๆนะครับ คราวนี้เราก็จะมาลวกเส้นกับคะน้าพร้อมกันเลยครับ ลวกได้ตามต้องการเลยครับ ชอบเส้นมากเส้นน้อย ผักมากผักน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม ก็ลวกในกระชอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีตะกร้อก็สามารถทำทานได้เลยนะครับ ลวกแค่พอแป๊บเดียวนะครับผม เอาแค่พอเส้นสุก นะครับผมก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับ เดี๋ยวเส้นจะอืดเกินไปครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นำเส้นที่เราลวกมาคลุกเคล้าเครื่องกันเลยครับ คลุกเคล้าเสร็จแล้วเพิ่มกระเทียมเจียวอีกสักหน่อยครับ ถั่วลิสงป่นอีกสักนิด แล้วก็กุ้งแห้งครับอีกสักหน่อยนะครับ ใส่เนื้อหมูให้จุใจกันไปเลยครับ เพราะว่าวันนี้เราทำทานเองครับผมก็ใส่ให้เครื่องแน่นๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยลูกชิ้นหมูครับ ใส่ให้เต็มที่กันไปเลยครับ ปิดท้ายด้วยผักชีกับต้นหอมครับ ตกแต่งให้สวยงามเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งของเราในวันนี้นะครับผมก็เป็นสูตรง่ายๆครับ เราสามารถทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวก็สามารถทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งได้ออกมาน่าทานแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนไปกินร้านดังๆได้เลยนะครับ สูตรนี้อร่อยมากครับผมก็อยากให้ทุกท่านลองไปทำทานกันนะครับ บางทีเราไปทานที่ร้านรสชาติก็อาจจะไม่ถูกปากนะครับ หรือว่าเครื่องก็จะไม่แน่นแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำเองแบบนี้เนี่ยก็เครื่องก็จะใส่ได้เต็มที่ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เครื่องแน่นๆกันไปเลยนะครับ หรือว่าท่านใดลองทำแล้วติดใจนะครับ จะนำสูตรนี้ไปทำขายก็ได้ครับผมไม่ว่ากันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ คิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ครัวบ้านนอก คนบ้านๆครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ